ก็สวัสดีครับสวัสดี ก็เรียน ท่าน วิทยากร ทุกท่านนะครับผมว่าทุกคนเป็นวิทยากรได้ เพราะเท่าที่เห็นนะครับทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็อยากที่จะ ปฏิบัติตัวเป็นประโยชน์กับชีวิตมากเลยนะฮะ ยังไงก็เรียนท่านประธานอาจารย์มโนนะครับแล้วก็พี่นงลักษณ์นะครับแล้วก็ ท่าน ผู้กล่าว ผมอาจจะ มีวิดีทัศน์จะได้ไม่ซีเรียสนะครับ ชีวิตถ้ามาเรียนรู้อะไรที่ซีเรียสแล้วก็จะ ทำให้ผล ไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติผมคร่าวๆแล้วกันนะครับ พอดีทำไว้ตอน พรีเวดดิ้ง นะครับ
เป็นบุญเหลือเกินที่ได้เกิดมา แม้จะแค่ตัวเปล่า แต่เราก็มีหัวใจ เป็นคนสำคัญมันต้องแบบไหน วัดกันที่วันก่อน หรือว่าจากตอนนี้ไป ชีวิตมีสิทธิ์ที่จะฝันก็ฝันให้มันสุดไกล ก็จะปีนขึ้นไปให้สุดฟ้าคว้าดาวด้วยใจเกิดมาแล้วหนึ่งชีวิตเกิดมาแล้วสู้ชีวิตไป เราจะก้าวไกลใจต้องแน่จริงคำว่าแพ้เท่ากับศูนย์ชัยชนะมีในหัวใจ ขอให้แน่จริงใจถึงก็ถึงใจ เดินบนหนทางที่สร้างด้วยใจ ล้มก็จะคลานต่อ ชีวิตต้องก้าวไป ข้างหน้า เป็นตายร้ายดีไม่สิ้นศรัทธา รักก็จะยังอยู่ รู้ว่าต้องมีสักวัน ชีวิตมีสิทธิ์ที่จะฝันก็ฝันให้มันสุดไกล ก็จะปีนขึ้นไปให้สุดฟ้าคว้าดาวด้วยใจเกิดมาแล้วหนึ่งชีวิตเกิดมาแล้วสู้ชีวิตไป รักจะก้าวไกลใจต้องแน่จริงคำว่าแพ้เท่ากับศูนย์ชัยชนะหนึ่งในหัวใจ ขอให้แน่จริงใจถึงก็ถึงใจ
วันนี้ก็รู้สึก เป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์กับทุกท่านนะครับ ไม่ถือว่ามาเป็นวิทยากรสอนอะไรอย่างเดียวนะครับอยากจะให้ทุกท่านถ้าใครมี ความรู้สึก ความคิดความคาดหวังความปรารถนาลึกๆหรือว่า เป็นเรื่องของเป้าหมายในชีวิตต่างๆก็แชร์กันได้นะครับจุดไหน วันนี้ก็คงพูดถึงเรื่อง palliative care ใน ความหมายของอาสาสมัครจริงๆแล้วผมก็เป็นอาสาสมัครหนึ่งหนึ่งคนในในโรงพยาบาลจะว่าได้ แต่ไม่ได้เป็นโดยตำแหน่งนะตำแหน่งก็เป็นหมอที่รักษา ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ด้วยความมีจิตอาสา จึงให้เวลากับงานเยอะนะครับให้เวลากับงานเยอะ จริงๆการให้เวลากับงานก็เป็นการให้เวลากับตัวเราเองนะครับได้เรียนรู้กับ กับธรรมชาติได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ก็คงใช้ทักษะที่ เรียนรู้มาทั้งชีวิต ในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบัน และคงจะเรียนรู้ต่อไป ก็ อีเมลนะครับ เอ ซี สองห้าสี่แปด yahoo นะครับมันเป็น ใคร ที่ อยากจะ คอนแทคหรือว่ามีความ อึดอัดใจในด้านการสื่อสารอะไรต่างๆก็สามารถอีเมลมาถามกัน ภายหลังได้นะครับถ้าฟังวันนี้แล้ว ยังไม่เก็ตเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ นี่เป็นโลโก้ของที่ชีวาภิบาล ลักษณะเคสที่ผมดูอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาก็จะมีอยู่สี่ลักษณะหลักๆนะครับ คือเคสที่ตายได้ ตายด่วนตายดื้อแล้วก็ตายทั้งเป็น ในที่นี้ไม่แน่ใจ ตายทั้งเป็นเนี่ย แฝงๆอยู่นะครับเพราะจริงๆแล้ว อันนี้ก็เป็นดินน้ำลมไฟนี่นะครับ ที่ตายทั้งเป็นมันจะแทรกซึมอยู่ใน ดินน้ำแล้วก็ลมอยู่เสมอนะเพราะฉะนั้น เรายังอยู่ดีๆก็ตายได้ใช่ไหมครับ และและที่สำคัญคือท่านอาจารย์ก็คงจะ ได้แชร์ไปแล้วก็คือการตายจากกิเลสใช่ไหมครับ ตายจากความเป็นตัวตนนี่เมื่อกี้ผมฟัง มอตโต้แล้วก็เพลงนี่ขึ้นใจมากนะครับรู้สึกว่า เป็นความปรารถนาที่เป็นที่สุดของชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ ให้กลุ่มตายได้เป็นยังไงก็กลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ รู้ว่าตัวโรคนั้นพยากรณ์โรคไม่ค่อยดีนะครับ ตัวเนื้องอกต่างๆนะครับมะเร็งนะครับ เรียกว่าเนื้อร้ายก็ได้ หรือเนื้อไม่ดีก็ได้เอาที่สุดแล้วนะครับ ไม่ดียังไงก็คือเขาทำให้ ชีวิตสังขารนั้นถูกบั่นทอนได้เร็วหน่อยนะครับเราไม่รู้จะไปถึง อายุไขเท่าที่พ่อแม่เรามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเป็นปุ๊บ เป็นยังไงครับ จิตใจคนเรามันจะกระโดดไปที่ความตายเลยใช่ไหมครับพอรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยฉันมีมะเร็งอยู่กับตัวฉันนะครับ ทีนี้ ก็จะมีการเตรียมตัวได้ค่อนข้างดี ส่วนใหญ่ ยอมตายได้นะครับ ต่อไปตายด่วนอันนี้ตายแบบตายโหงนะครับ ชาวบ้านเรียกตายโหงคือตายแบบบางทีไม่ค่อยรู้ว่าจะตายฉันตายไปแล้วยังอาจจะวนเวียน อยู่แถวนั้นหรือว่า จิตยังติดค้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่การเยียวยาจะไปเยียวยาที่ญาติใช่ไหมฮะผู้ที่ ช็อกแล้วก็ต้องดำเนินชีวิตต่อคือผู้ที่อยู่ต่อนั่นแหละนะครับ ตายดื้อนี่กลุ่มนี้น่าสงสารมากๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยทางโรคอายุรกรรมแล้วก็ มี อวัยวะภายในที่มันเสียการทำงานไปหลายๆจุดนะครับอย่างหัวใจตับไตปอด ติดเชื้อเพิ่มเติม แพ้ยาซ้ำเข้าไปอีกหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เวลาการรักษาทางการแพทย์ตะวันตกก็จะเข้าไปที่ in detail มากนะครับพอ in detail เกิดอะไรขึ้น การดูแลแบบองค์รวมดูดูทั้งคนเนี่ย ลดน้อยลงโดยเฉพาะในโรงเรียนแพทย์นี่เป็นปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า มี super super specialist นะครับ คอยจะดูเป็น เป็นจุดๆไปนะครับ และฉันเก่งมากด้านนี้ครับฉันก็จะเอาด้านนี้เต็มที่ อีกคนหนึ่งมาฉันมาเก่งอีกด้านฉันจะเอาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เคยคุยกันนะบางที บางครั้งบางคราวไม่คุยกันจริงๆนะครับ ดื้อครับก็เลยดื้อครับตายดื้อไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ใครเป็นคนตัดสินจะหยุดการรักษาตรงนี้เมื่อไหร่อย่างไร ปั๊มแล้วรอบแล้วรอบเล่าก็ยังปั๊มเข้า ไอ ซี ยู ไป แทงนู่นแทงนี่นะครับจนทะลุไปทั่วตัว เป็นความ น่าเวทนาอย่างถึงที่สุดก็มีนะครับในหลายๆราย ถ้าเตรียมพร้อมไม่ดี ญาติเองก็จะงงๆว่าตกลงเราทำอะไรกันอยู่นะครับ แล้วก็จะถามตัวเองบ่อยๆฉันทำถูกหรือเปล่า แล้วก็จะติดค้างไปตลอดชาตินะครับ จุดนี้เป็นจุดน่าเยียวยามากเลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มตายทั้งเป็นอันนี้ห้ามกันไม่ได้ โรคบางโรคเช่นส่วนใหญ่จะเป็นโรคทางสมอง นะครับ ที่ที่เห็นนะครับ มีความเรื้อรังหรืออาจจะหลังอุบัติเหตุแล้วเกิดฟื้นตัวได้แต่ได้ไม่ครบ ไม่ได้เต็ม ศักยภาพที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ ยังต้องการการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา นะครับหรือบางเคสถ้า มีปัญหาทางสมองหนักๆเช่นหลอดเลือดสมองแตกติดเชื้อในสมองเพิ่มเติม เป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงนิทราอย่างนี้นะครับไปตลอดเลยนะครับ กลุ่มนี้เขายังไม่ตายนะ แต่คน รอบข้างอาจจะมองว่า เขาตายไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ผมเจอประสบการณ์ตรงเลยคือที่เรียนมาจิตเวช ยังไม่ตายครับแต่ คนไข้ตายไปจากใจญาติแล้ว ตายไปเรียบร้อยแล้วก็เคยไปปลดโซ่ตรวนอยู่หลายหลายที ตอนที่ผมไปใช้ทุนอยู่ที่นครพนม ก็เดิน ตาม ออกออกก่อนหน่วยเขานั่นแหละครับ ก็ไปถามพ่อแม่เขาเขาอยู่ในชนบทนะห่างไกลแล้วก็บอก ทำ คันนากั้นเป็นเพิงขึ้นมานะครับ ข้างหลังก็มีโซ่ผูกขาลูกเขาอยู่นะครับบอกทุกวันก็โยนข้าวผัดเข้าไปวันละห่อนะครับเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยมีกลิ่นปัสสาวะอุจจาระนี่คลุ้งออกมา เขาบอก หมอจะช่วยมันจริงเหรอคะ เกิดให้ยาแล้ว มันเกิดมีเรี่ยวแรงดีขึ้นมันไม่ฆ่าฉันเหรอคะ หรือว่า ออกมามันก็ไปใช้ยาบ้าอีกแล้วก็กลับไป นะอาจจะไปฆ่าคนตาย ซึ่งเป็นปัญหาสังคมอย่างมากในกลุ่มที่ติดสารเสพติดด้วยมีอาการทางจิตด้วยเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ ส่วนใหญ่แล้ว มันเชื่อใจได้ยากว่า จะกลับมาเป็นปกตินะครับ เพราะไอตอนเป็นนี่ดุร้ายมากนะครับ ทำร้ายแม้กระทั่งพ่อและแม่ตัวเองญาติพี่น้องคนรักหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็โดน ผมไม่เคยโดนไข้ตบเลยครับ อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้น เราต้อง มีสติใช่ไหมครับ แล้วก็ ใช้ ใช้สตินั้นดีๆนะครับใช้สมาธิในการ คิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจให้ถูกว่าจะทำยังไงต่อ บางทีเราเผลอครับดูคนไข้อีกคนหนึ่งอีกคนเดินเข้ามาข้างหลังก็ไม่รู้นะฮะ แต่นั้นเป็นอยู่ในบริบทของจิตเวชนะครับ ปัจจุบันผมก็มีเข้าไปในวอร์ดจิตเวชบ้างไม่ถึงกับเป็น panic หรือ พี ที เอส ดี ไม่กล้าเข้าไปนะครับ แต่สิ่งที่ท้าทายคือจิตใจและชีวิตตัวเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ ถ้าจะต้องพูดถึงเรื่องของจิตวิทยาเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ ผมเองก็อาจจะต้องขอยกคำ จากท่านผู้รู้หลายๆท่านนะ ท่านววชิระเมธีนะธรรมดาที่เราเกิดมาแล้วสิ่งที่ต้องเจอ นะครับทุกท่านคงทราบ ก็คือเรื่องความแก่ ความเจ็บป่วย นะ เจ็บเจ็บใจเจ็บใจเนี่ยเป็นอีกลงลึกกว่านั้นอีกนะครับการตายนะครับ หรือการพลัดพรากก็เป็นการตายแบบ ยังมีชีวิตอยู่นะครับพลัดพรากกัน แล้วก็รับผลแห่งกรรม สิ่งต่างๆห้าอย่างนี้เป็นธรรมดาที่ต้องต้องเจอต้องพบอยู่แล้ว นะครับถ้า ถ้าจะพูดถึงอีกอีกมุมมองก็เป็นพวกโลกธรรมใช่ไหมครับ ที่ต้องเจอในโลกที่เราอยู่ ซึ่งเป็นธรรมดา ความกลัวตายแล้วจริงๆท่านท่านปอประยุตโตพรหมคุณาภรณ์ได้กล่าวไว้ว่า ความกลัวจริงๆแล้วมันคือความกลัวการพลัดพรากว้าเหว่หงอยเหงา ความเดียวดายหรือความไม่มีตัวตน ไม่เป็นที่ เอ่อ recognize หรือว่ายอมรับของคนอื่นๆนะครับ กลัวความทุกข์ทรมานทางกายนะครับเป็นหลัก ทางใจก็มีครับ ก็คือปมต่างๆในชีวิตยังไม่ถูกแก้ไขไป กลัวชีวิตหลังความตาย แล้วก็สุดท้ายกลัวผลแห่งกรรมที่เคยสร้างไว้ นะฮะ